大家好สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกๆคนนะคะคาบภาษาจีนวันนี้นะคะ มาพบกับเหล่าซือลี่นะคะ สำหรับคาบภาษาจีนในวันนี้นะคะ เราจะมาขึ้นหัวข้อเครื่องเขียนนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าเหวินจี้เหวินจี้เครื่องเขียนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว ไปเริ่มคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ สองคำแรกนะคะ ปากกาและดินสอนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ ปากกา กางปีกางปี ปากกา คำที่สองนะคะ เชียนปี เชียนปี ดินสอ อีกครั้งนะคะ กางปี ปากกา เชียนปี ดินสอ ต่อมานะคะ กล่องดินสอ แล้วก็อะไรคะ สีเทียนนะคะ กล่องดินสอ เชียนปีเหอ เชียนปีเหอ กล่องดินสอ ล่าปี ล่าปี สีเทียน อีกครั้งนะคะ เชียนปีเหอ กล่องดินสอ ล่าปี สีเทียน ต่อมานะคะ เป็นเด็กๆดูออกไหมคะ ภาพนี้ พู่กันจีนนะคะ ภาพแรกนะคะ พู่กันจีนแล้วก็กระดาษนะคะ คำว่าพู่กันจีนออกเสียงว่าเหมาปี เหมาปี สังเกตดูนะคะ คำที่เป็น ดินสอปากกาหรือเกี่ยวข้องกับ อะไรที่ใช้เขียนพวกนี้นะคะ จะมีคำว่า ปีตรงนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อมา กระดาษนะคะ จือ จือ กระดาษ อีกครั้งนะคะ เหมาปี พู่กันจีน จือกระดาษ ต่อมานะคะ หนังสือ แล้วก็กระเป๋าหนังสือนะคะ คำว่าหนังสือก็คือ ซู ซู หนังสือ ต่อมา ซูเปา ซูเปา กระเป๋าหนังสือ อีกครั้งนะคะ ซู หนังสือ ซูเปา กระเป๋าหนังสือ ต่อมานะคะ สมุดแล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ สมุดก็คือ เปิ่นจื้อ เปิ่นจื้อ สมุด ฉือจื้อ ฉือจื้อ ก็คือไม้บรรทัดนะคะ อีกครั้งนะคะ เปิ่นจื้อ สมุด ฉือจื้อ ไม้บรรทัด ต่อมานะคะ ยางลบแล้วก็กบเหลาดินสอนะคะคำว่ายางลบก็คือเสี่ยงผีเสี่ยงผียางลบ กบเหลาก็คือเจียนปี่เต้าเจียนปี่เต้ากบเหลานะคะ อีกครั้งนะคะ เสี่ยงผียางลบ เจียนปี่เต้ากบเหลา สุดท้ายนี้นะคะ เราซื้อก็อยากฝากให้เด็กๆนะคะ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องเขียนด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าคาบหน้านะคะ เราจะได้มา ต่อยอดนะคะ อาจจะเป็นประโยคหรือจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะสำหรับคาบภาษาจีนในวันนี้นะคะ เราซื้อก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า你们再见บ๊ายบาย